ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ แล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยครับ ประเด็นร้อนๆนะฮะในสังคมไทยที่เกิดขึ้นนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ไปร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไลนะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ชัยยาครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสิทธิชัยและท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับผม
ครับ หลากหลายประเด็นทีเดียวสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์ครับ ตุ้มๆต่อมๆกันอยู่ฮะ ในเรื่องราวของนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องราวของการที่จะมีการพูดถึงตัดสินในประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนจับตามองนะครับ แล้วก็อีกหลากหลายประเด็นนะครับ อาจารย์เรื่องชายแดนกัมพูชาที่ร้อนๆอยู่สัปดาห์นี้เนี่ย แหมมีวีรสตรีเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์ ที่สมรภูมิช่องอานม้านะครับ อาจารย์ครับครับเรื่องของการเจรจาจะเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่
แล้วก็มีเรื่องราวของวงการสงฆ์ตอนนี้แหมก็ร้อนไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับ อาจารย์ครับ เรื่องราวของจีดีพี
ครับครับ
นะฮะ เศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรื่องราวของข่าวของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืม
ที่มีเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ย แหมมันสับขาหลอกกันเยอะเหลือเกิน แล้วก็เรื่องราวของนิด้าโพลนะฮะ ที่มีการเผยผลสำรวจของประชาชนหลากหลายประเด็นทีเดียว
ครับก็อย่างที่คุณสิทธิชัยได้รายงานท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันมีแทบจะทุกสัปดาห์นะฮะเราก็รายงานกันเรียกว่าอย่างถี่ยิบนะฮะผมก็เป็นคนติดตามข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ให้ท่านผู้ฟังได้ติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดเวลาอย่างไรก็ตามครับสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เราต้องเฝ้าติดตามอย่างถี่ยิบนะครับแล้วก็ท่านอดีตนายกแพทองธารชินวัตรก็พูดยังไงดีแล้วฮะมึนตึ๊บเลยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ต้องเอานิ้วโป้งแตะที่จมูกแล้วก็เชอะเหมือนอย่างบรูซลี
<chuckles>
นะฮะเพราะว่ามันแปลกมากเพราะว่าข่าวคราวที่ศาลรัฐธรรมนูญคะแนนออกมาห้าต่อสี่นะครับซึ่งรอด
อืมครับ
แต่ถามว่านี่เป็นการวิเคราะห์นะฮะคุณสิทธิชัย
ครับ
ผมก็ค่อนข้างจะมึนพอสมควรทั้งๆที่เป็นถือว่าหักปากกาเซียนกันแล้วกันไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว
ครับ
นะฮะหลากหลายบรรดาเซียนทั้งเซียนพระเซียนหุ้นเซียนอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันเหตุผลที่รอดหรือร่วงเนี่ยนะฮะผมก็ติดตามข้อมูลข่าวสารถามบรรดานักวิชาการนักกฎหมายกฎหมายเนี่ยก็บอกว่าน่าจะรอดนะฮะผมก็คาดการณ์อยู่แล้วว่าน่าจะรอด
ครับ
แต่ประเด็นหนึ่งนี้ครับเหตุผลที่รอดเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของคดีคลิปเรื่องของคลิปกับท่านอังเคิลศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับมันเป็นเรื่องของการเจรจากันในฐานะที่คุ้นเคยกันมาอย่างยาวนาน Uncle ศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
เนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวสองในเรื่องของการเจรจาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้ยุติสงครามนะครับ
ครับ
ก็เป็นคุณประโยชน์นะครับระหว่างสถานการณ์ไทยกัมพูชานะฮะ
อืม
ทีเนี้ยศาลพิจารณาคะแนนออกมาห้าต่อสี่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามเนี่ยนะครับของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเรื่องที่สองมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะร้อนพอสมควร hot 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 เลยเนี่ยนะครับเหมือน
อืม ครับ
spicy chicken เลยนะฮะ
<chuckles> ครับ
ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปทีเนี้ยในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจบเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่สิบเก้าแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดในวันนี้นะฮะที่เรา
ครับ ครับ
on air กันอยู่เนี่ยเป็นวันเกิดของอดีตนายกอิงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถามว่าท่านก็รักษาการตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
คำถามสำคัญก็คือว่าผมก็ยังไม่ทราบเนี่ยบอกว่าน่าจะมีการจัดแน่นอนนะฮะวันเกิดเนี่ยคนเราทุกคนก็จัดวันเกิดผมก็จัดวันเกิดของผมเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ทีนี้ถามว่าเมื่อจัดวันเกิดแล้วเนี่ยท่านคงจัดวันเกิดเฉพาะภายในครอบครัวหรือภายในคนใกล้ชิดสนิทสนมกันเนี่ยนะอาจจะจัดที่โรงแรมโรงแรมหรือจัดที่บ้านแต่ผมว่าคงไม่ได้จัดจัดที่บ้านหรอกนะฮะไปจัดกันในวงสาธารณญาติคนใกล้ชิดกันเนี่ยนะโรงแรมแห่งหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
แต่ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับจัดกันแบบเรียกว่าไม่ให้ผู้สื่อข่าวไปไปทำข่าวอย่างแน่นอนอันนี้ผมกล้าฟันธงเลยนะฮะ
อืม ครับ
แบบเรียกว่าให้มิดชิดที่สุดเลย
ครับ
และประเด็นที่สามสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะฮะในวันเนี้ยก็จะมีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญทีนี้ถามว่าน่าจะรอดเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
เพื่อให้ทอดยาวไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าซึ่งวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยต้องลุ้นกันระทึกเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าทั้งอดีตนายกทักษิณชินวัตรก็ดีนะครับพ่อใหญ่ของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ของอดีตนายกอุ๊งอิ๊งชินวัตรเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
เหตุผลที่ทอดยาวนี่เป็นการวิเคราะห์นะฮะคุณสิทธิชัย
ครับ
อย่าจับผมเนี่ยใส่กุญแจมือเลยนะฮะ
<chuckles>
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
คือที่ทอดยาวนี่เป็นการวิเคราะห์นะฮะที่จริงผมไม่ทราบได้
ครับ
มันเป็นการที่ทอดระยะเวลาว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอดีตนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยท่านก็คงไม่ได้มีเจตนงเจตนาอะไรต้องการจะช่วยชาตินี่แหละสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันก็โอ้โหยืดเยื้อมากเราพูดกันมาหลายสัปดาห์แล้วล่ะว่าโอ้โหท่านนายกแพทองธารชินวัตรกับฮุนเซนเนี่ยเขาใกล้ชิดกันเหลือเกินแต่วันนี้มันตัดขาดเรียกว่าสะบัดกันเรียกว่าจบข่าวก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ
อืม ครับ อืม <chuckles> ครับ
แต่ลึกซึ้งกันจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไม่ทราบคุณสิทธิชัยได้ดู
อืม
TikTok ผมบ้างหรือเปล่านะฮะคอยตามบ้างหรือเปล่าไม่ทราบได้
ครับอาจารย์
นะซึ่งผมกำลังทำ TikTok อยู่ขณะนี้ล่ะ
ครับ
นะฮะมันก็มีผลประโยชน์สลับซับซ้อนกันซึ่งมันลึกซึ้งมากๆแต่ถามว่าลึกซึ้งระดับไหนยังไงเนี่ยโอ้ผมไม่อยากไปเอ่ยถึงไปขุดลึกซึ้งไปเจาะหาเพชรหาพลอยหัดหาซึ่งเขาบอกเขมรเนี่ยกัมพูชาเนี่ยโอ้โหมีพงมีพลอยมีทับทรงทับทิมเยอะมาก
อืม อืม อืม
เท็จจริงผมไม่ทราบได้นะครับ
ครับ
ทีเนี้ยมันมีผลประโยชน์ร่วมกันเยอะมากทั้งเรื่องของสินค้าเถื่อนในเรื่องของน้ำมันเถื่อนอะไรต่ออะไรต่างๆแม้กระทั่งประเทศ
อืม
อเมริกงอเมริกาประเทศตรงประเทศจีนเนี่ย
ครับ
มันลึกลับซับซ้อนมากการเมืองก็คือการเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีเนี้ยเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยวันที่เราต้องเฝ้าจับตาดูก็คือวันที่ยี่สิบเก้าและวันที่เก้ากันยายนเนี่ย ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไงแล้วมันก็ต่อเป็น network เครือข่ายไปสู่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการประพฤติมิชอบก็คือปปช และกรมสอบสวนคดีพิเศษ
อืม
ดี เอส ไอ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นเครือข่ายกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งถามว่าเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ปปชเนี่ยว่าเขาจะ take care เรื่องนี้อย่างไรจะดูแลสอบสวนเรื่องนี้อย่างไรเอาจริงเอาจังมากน้อยขนาดไหนอย่างไรบวกกับ
อืม
กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในเรื่อง ที่ลงมาตำรวจของอดีต อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่ทราบได้เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ฉันป่วยพอฉันป่วยแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาตัวฉันออกมาฉันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวต่างๆดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยโอเคในกรณีเนี้ยผมก็คิดว่าน่าจะรอดหรือน่าจะไม่รอดผมอาจจะเรียกว่าวันเนี้ยขวานผมบิ่นไปแล้วล่ะนะฮะ
อืม <chuckles> ครับ
ไม่ ไม่กล้าฟันธงแล้วล่ะว่าอะไรเป็นอะไรก็อยู่ที่การพิจารณาอยู่ที่เทวดาฟ้าดินละนะฮะ
ครับ
สิทธิชัยครับ
ครับ
มันอยู่ที่กระบวนการว่าจะยุติธรรมขนาดไหนอย่างไรนะครับ
อืม
อยู่ที่อารมณ์ของคนไทยทุกคน
ครับ
อยู่ที่อารมณ์ของพี่น้องประชาชนผมต้องเรียนตามตรงนะฮะอันนี้ผมก็ไม่ไม่ได้เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับผมก็ได้สอบถามผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหนึ่งพี่น้องประชาชนวันนี้นะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครนะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเรียนตามตรงว่าคนไทยวันนี้ปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจคุณสิทธิชัยก็ต้องยอมรับผมที่กินข้าวนะกินของง่ายๆกินราคาถูกๆมีบางวันอาจจะกินประมาณสักพันกว่าบาทเนี่ยคือมันความอยากของมนุษย์เนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมก็กินข้าวกลางวันเนี่ยประมาณสักร้อยสองร้อยบาทพอละกินกาแฟหนึ่งถ้วยเดี๋ยวก็ไปทำของทำข่าวอ่านหนังสือหนังสือพิมพ์ออกกำลังกายชอบเดินมากๆปัญหาเศรษฐกิจปัญหาธุรกิจ
อืม อืม ครับ
เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมวันนี้ย่ำแย่ มหาศาลสองเขาเบื่อการเมืองกันมากครับวันนี้คุณสิทธิชัย
อืม ครับ
เขาเบื่อเขาบอกให้กูเราเบื่อมากเลยอาจารย์ลุงตัวผมเบื่อมากๆเลยการเมืองวันนี้
<chuckles> อืม ครับ
มันทะเลาะกันมันผลประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเบื่อกันมากนะฮะนีดงนิด้าโพบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์มันถามว่าไปถามกับใคร ไปถามกันสมมติไปถามตำรวจอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเชียร์ตำรวจกันทั้งนั้นไปถามทหารก็ต้องเชียร์ทหารไปถามชาวบ้านเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าชาวบ้านก็เบื่อประชาชนมันสำรวจสำรวจอยู่ที่ใคร
อืม ครับ
นะครับดังนั้นผมก็ฟังพี่เผด็จภูริปฏิภาหรือพี่พญาไม้เนี่ยก็สนิทสนมกับผมมากเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ก็ถามมันแต่เขาบอกว่ามันอยู่ที่สำรวจอยู่อยู่สำรวจกับใครดังนั้นเนี่ยวันนี้คนก็เบื่อการเมืองมากเขาเบื่อระบอบการปกครองประชาธิปไตยแล้วอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็ชอบประชาธิปไตยแต่วันนี้ถ้าไปถามนักวิชาการอาวุโสไปถามใครต่อใครเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมต้องเรียนคุณสุทธิชัยตรงๆว่าเขาเบื่อมากการเมืองวันนี้เพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาปากท้องไอ้บอกตรงๆนะฮะเขาไม่มีจะกินแล้วเขาอดอยากมากไปบางร้านเนี่ยนะเขาบอกว่าอาจารย์ช่วยหน่อยได้ไหมสักร้อยสองร้อยบาทผมก็ซื้อนะฮะของเขาเนี่ยบางทีผมเจอผู้เฒ่าผู้แก่คนข้ามถนนเนี่ยบอกให้หยุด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 ผมบอกให้พนักงานขับรถเนี่ยหยุดผมเอาไปให้ก็เลยนะ
ครับ อา อื ม อืม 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 ครับ
สี่สิบห้าสิบบาทร้อยบาทเนี่ยสงสารเขานะครับแล้วก็ช่วยบริจาคช่วยคนยากคนจนเนี่ยคือถ้าเรามีกินได้เขาก็ต้องมีกินเหมือนกันเนี่ยนะ
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้คนไม่มีจะกินคนบันเบื่อการบ้านการเมืองฝนฟ้าก็ตกลุยน้ำท่วมน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่เรียกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรัฐบาลพระราชทานจาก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 ฟ้าจากพระพรหมจากใครต่อใคร
อืม
จากพระศิวงพระศิวะอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ดังนั้นก็ต้องเรียนตามตรงคุณสิทธิชัยว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้
อืม ครับ
นะครับเราไม่ทราบได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นผมก็คิดว่าก็คงต้องนั่งรอเรามึนตึบแล้วนะครับว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม <chuckles>
ยี่สิบเก้ากันยาเนี่ย
ครับ
อะไรจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ไม่ได้วิงวอนไม่ได้ขอร้องใครทั้งสิ้นผมคิดว่าอดีตนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยท่านเกิดจะเกิดความมีความรู้สึกว่าฉันก็เบื่อการเมืองแล้วเกิดแล้วฉันอาจจะลาออกก็ได้ยุบสภาก็ได้
อืม ครับ
หรือเรียกว่าฉันพอกันทีแล้วฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับฉันอาจจะละอายแก่ใจหรือจะอะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาอายุท่านก็ใกล้จะสี่สิบแล้วล่ะนะครับก็อยู่ที่ว่าท่านจะพิจารณากันอย่างไรนะครับก็ต้องดูกันเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยาวนานแล้วท่านก็อยู่มาโอ้นี่น่าจะปีนิดๆแล้วเนี่ยถูกต้องใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
นะครับทีเนี้ยก็ต้องคงจะต้องดูกันว่าจะต้องมีเรื่องของอะไรต่ออะไรต่างๆมาดูถึงเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยทุกกระทรวงนะครับวันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าที่ทุกคนเนี่ยยังเรียกว่าต้องอีอีอ๋ออ๋อกับบรรดารัฐมนตรีต่างๆเนี่ย
อื
มันการอีอ๋อเนี่ยจะจริงหรือปลอมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ทราบได้นะ
ม <chuckles> ครับ
เหตุผลที่อีที่อ๋อเนี่ยก็เพราะต้องการที่จะต้องการระบบอุปถัมภ์เนี่ยนะฮะต้องการจะเลื่อนขึ้นตำแหน่งตำแหน่งเพิ่มขึ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติปกติธรรมดานะครับอย่างยกตัวอย่างอย่างกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงนะฮะโอ้โหปรับสลับโยกย้ายอาทิตย์ที่แล้วสิบสามตำแหน่งอาทิตย์นี้ยี่สิบห้าตำแหน่งแต่ท่านอดีตนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ลาประชุมครม.สองสัปดาห์ติดต่อกันเลยแล้วก็ไร้เงา
อืมครับ ครับ อืม
นะครับไม่ได้ไปปรากฏกายในในที่ไหนเลยแต่ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับพ่อใหญ่ของเราเนี่ยท่านก็ปรากฏกายนะครับท่านก็เรียกว่าถือว่าเฮ้ยฉันอายุฉันเยอะแล้วเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเนี่ยท่านก็เหมือนกับว่าเป็นนายกเงาก็แล้วกันนะครับท่านก็เป็นเรื่องของการรักลูกสาวนะฮะแล้วก็เหมือนต้องทำหน้าที่แทนนะเพราะว่า
ครับ อืม
ลูกสาวก็เรียกว่าทำงานแล้วก็อาจจะทะเลาะกับ บิดาของท่านอะไรต่างๆแล้วก็ว่ากันไปเรื่องภายในครอบครัวเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเรื่องโดเมสติกนะฮะ
<chuckles> ครับ
เรื่องแค่นี้ปัญหาในครอบครัวเราเราก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะฮะแล้วภาษาแล้วภาษาอะไรคุณสิทธิชัย
<chuckles> ครับ
นะครับทีเนี้ยการโยกจงโยกย้ายเนี่ยมันก็มีเรื่องของในเรื่องของกระทรวงกลาโหมแต่จริงๆผมชื่นชมนะ
ครับ
บรรดาแม่ทัพนายกองของทั้งกระทรวงกลาโหมกองทัพบกเรืออากาศเนี่ยชื่นชมมากๆแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งมาดามรถถังเนี่ยนะฮะโอ้โห
อืม
คุณนพรัตน์กุณีรันเนี่ยโอ้โหมาดามรถถังเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทชัยเสรีเนี่ยผมโปรโมทให้ท่านเลยเนี่ยนะฮะโอ้ท่านเรียกว่าโอ้โห
ครับ จัดเต็มจัดหนักมาให้เลยนะครับ
จัดเต็มเลยนะ
ครับ
เหตุการณ์สู้รบชายแดนไทยขมงเขมรเนี่ยนะฮะเรียกว่ามันเกิดขึ้นพี่น้องคนไทยต้องร่วมมือกันสามัคคีกัน
ครับ อืม
ในฐานะที่เราเนี่ยชัยเสรีเป็นบริษัทสัญชาติไทย
ครับ
ในฐานะคนไทยก็มีหน้าที่ต้องรักษาเอกราชและความมั่นคงของชาติ
ครับ
แล้วก็ผมก็เรียกว่าติดตามท่านผู้นี้นะฮะมาโดยตลอดเนี่ยนะครับและให้กำลังใจเธอแล้วก็เรียกว่าท่านก็ช่วยเหลือสร้างรถของรถถังในเรื่องของการคิดค้นยุทโธปกรณ์เพื่อป้องกันประเทศดำเนินการแบบข้อต่อสายพานซ่อมรถให้กับกองทัพรถแบบ
ครับ อืม
First Win Four Drive เนี่ยนะฮะรถสะเทินน้ำสะเทินบกแปดคูณแปดให้กับกองทัพปฏิบัติการที่ชายแดนส่งช่างคณะช่างอารมณ์อะไรประจำอยู่ชายแดนรอซ่อมรถให้กับกองทัพปกป้องประเทศรถฮัมรุ่งฮัมวี่ซึ่งผมก็มีผ่านแทบจะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยนะอยู่ตรงวิภาวดีรังสิตเนี่ย
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีการจิตอาสงอาสาคิดค้นโดรนสนับสนุนเนี่ยนะครับก็ซ่อมยานยนต์ทั้งรถอะไรต่างๆเนี่ยสนับสนุนภารกิจแต่ก็ขอให้กำลังใจ
ครับ
นะครับบรรดาแม่ทัพนายกองแล้วก็มีทั้งภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานราชการทั้งหลายเนี่ยที่ช่วยดูลงดูแลก็ขอให้กำลังใจนะครับมาดามนพรัตน์กุณีรันหรือมาดามรถถังนะครับก็วันนี้แล้วก็มีการ
อืม ครับ
กุศลกุศลช่วยเหลือกันอย่างมากมายเนี่ยผมเพิ่งผ่านรถรถเหมือนรถฮัมวี่เลยซึ่งผลิตโดยคนไทยแท้ๆ
อืม ครับ
นะฮะซึ่งเรียกได้ว่าช่วยเหลือกันอย่างมากมายทีเดียวเอาละครับมาติดตามกันถึงเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจไทยวันนี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะปูตินกับโดนัลด์ทรัมป์ก็เพิ่งเจอกันที่เมืองวลาดิวอสต็อกเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็เจอกันจับไม้จับมือกันแต่จับไม้จับมือกันเนี่ยแอบถือมีดไว้ข้างหลังหรือเปล่าเรา
<chuckles>
ไม่ทราบได้นะฮะเรียกว่า
ครับ
ซ่อนดาบในรอยยิ้มก็ได้เนี่ยนะฮะมันเป็นเป็นเป็นมันเป็นปรัชญาของชาวจีนของขงจื้อเนี่ย
อืม ครับ
นะครับจับไม้จับมือกันเนี่ยทุกอย่างในเรื่องของการเมืองเรื่องผลประโยชน์ทั้งสิ้นคุณสิทธิชัย
ครับ
เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับการเมืองคือเรื่องผลประโยชน์มันเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งผ่านรถอีกคันแล้วรถทำที่ผลิตเมืองไทยเมื่อกี้กำลังตามหลังผมมาสีน้ำเงินอีกคันหนึ่งสี
อืม อืม <chuckles>
สีเทาโอ้โหเยอะมากผมกำลังเนี่ยจ้องอยู่ว่าเออเอ๊ะใช่กายได้ได้สักคันหนึ่งนะเพราะสำหรับเดินตรงเดินทางเป็นรถดีเซลนะ
ครับ
เอาละทีเนี้ยมาคุยถึงเรื่องเนี่ยผมก็มั่วหัวเรื่อยเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับอาจารย์
ทีเนี้ยประเด็นสำคัญอยู่อย่างนี้ครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวันนี้สงครามยูเครนเซเลนสกี้ก็มาเจอโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผมว่าท่านก็สามารถเรียกว่าตั้งแต่สาบานตนมายังไม่ครบหนึ่งปีเลยเนี่ยก็ carry on ตัวเองมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยนะท่านก็เก่งมากนะครับเก่งมากๆเลยนะทั้งที่คนอเมริกันก็ประท้วงประท้วงก็ไม่สามารถที่จะ
อืม ครับ ครับ
impeach ได้ก็เก่งมากๆเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่อายุเจ็ดสิบเก้าปีเข้าไปแล้วเป็นประธานาธิบดีแต่คนอเมริกันประท้วงมากและก็ไม่นิยมโดนัลด์ทรัมป์เลยประท้วงมากและอยากให้ออกจากประเทศอเมริกาอย่างเร็วๆเลยเนี่ยนะแต่ถามว่าการที่จะเอาตำแหน่งประธานาธิบดีออกเนี่ยมันต้องด้วยการทรยศแห่งชาติด้วยการพิสูจน์ทางกฎหมงกฎหมายหรือที่เรียกว่า
อืม ครับ ครับ อืม
treason นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ต้องโอ้แก้เก้อกันมากแล้ววันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราก็พูดกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมค่อนข้างเรียกว่าใช้คำว่าค่อนข้างดีกว่าจะผิดจะถูกค่อยว่ากันเนี่ย
ครับ
อาจจะถูก impeachment ก็ได้นะครับและอาจเราอาจจะได้ประธานาธิบดีสุภาพสตรีท่านท่านแรกก็ได้นะฮะซึ่งเรียกว่า
อืม อืม
คนที่เป็น เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ผ่านมาผมจำชื่อเธอไม่ได้ละหน้าตาท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะแต่นางแคมาลาแฮร์ริสเนี่ยที่เป็นตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งที่แล้วเนี่ยได้รับคะแนนนิยมอย่างมหาศาลอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาวันนี้ได้รับคะแนนนิยมมหาศาลนะครับทั้งๆที่มีปัญหา
ครับ
family family เอาละผมก็ดันเผือกไปยุ่งกับเรื่องของ family family หลังบ้งหลังบ้านเขาอีกเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งหลังบ้านผมเองเนี่ยผมก็เรียกว่าไม่อยากจะยุ่งกับครอบครัวของใครแต่แต่ทั้งสิ้นเนี่ยมันบาปกรรมนะ
อื ม ครับ
ทีเนี้ยการเมืองอเมริกาเนี่ยเขาวุ่นวายมากแม้กระทั่งสหภาพยุโรปก็ดีจีนก็ดี สีจิ้นผิงเนี่ยมันก็บอกว่าจะมีกลุ่มสามอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นหูจินเทาก็ดี
อืม
หลานท่านท่านอดีตประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยข่าวปลอมทั้งสิ้นนะครับอย่าไปเชื่อเลยนะครับเศรษฐกิจจีนไม่ได้น่าจะโตประมาณ
ครับ อืม
ห้าถึง จุดเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เศรษฐกิจไทยน่าจะโตประมาณ
ครับ
หนึ่งจุดแปดถึงสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับแล้วก็ประเทศจีนวันนี้ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาเมืองไทยสักเท่าไหร่เพราะว่า สภาวะเศรษฐกิจครับแล้วก็นโยบายเขาไม่ต้องการให้นักท่องเที่ยวแต่ถามว่าที่เราได้คุยกันมาหลายหลายครั้งแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ต้องเรียนตามตรงว่าเศรษฐกิจ วันนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าผมไปเดินจตุจักรไปเดินที่ตึกแดงไปเดินที่มาบุญครองไปเดินที่บรรทัดทองเนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่นะฮะมีทั้งตะวันออกกลางชาวอิสราเอลชาวอินเดียชาวจงชาวจีนโอ้ชาวจีนเวลามาเนี่ยนะฮะโอ้ติด
ครับ อืม
ติดเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นแหวนเป็นเป็นแบบตุ้มหูเนี่ยติดริมฝีปากเต็มไปหมดเลยคุยภาษาจีนกันจงเจงจงเจงโอ้ยเยอะมันยาหมูดีดีดีบีดีบาอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม <chuckles> ครับ <chuckles> ครับ
เปิดกันหมดเลยนักท่องเที่ยวเนี่ยมากันมากมายชาวจงชาวจีนชาวอาหรับชาวอิสราเอลเนี่ยเขาบอกเขาชอบเมืองไทยมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าวันนี้ เราถ้าเราดูโฆษณากันจริงๆจังๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องเรียนตามตรงสิทธิชัยโอ้โห
อืม
มีชวนท่องเที่ยวที่มาเก๊าไปโรงแรมเพนินซูล่าที่ฮ่องกงเหตุผลที่มีการทำทั้ง
ครับ
TikTok ทั้ง YouTube เนี่ยเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เขาแสดงว่านักท่องเที่ยวในเมืองเขาเนี่ยมันไม่ค่อยมี นะครับมันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวตรงชาวไทยไปเที่ยวไหนรู้ไหม
อืม ครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมากมายนะครับ
อ๋อ ครับ
คนไทยนี่มีสตังค์นะฮะไม่ใช่ไม่มีไม่มีสตังค์
ครับ
นะครับมีสตังค์เก็บไว้ตอนนี้ไปลงทุนในไหนครับในลงทุนไปในในพันธบัตรไปลงทุนในหุ้นไปซื้อทองคำนะครับคนไทยนี่รวยนะฮะไม่ใช่ไม่รวยนะคุณสิทธิชัย
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับผมก็ต้องไปเมืองจีนเนี่ยเพื่อไปที่กวางสีกับเซินเจิ้นเนี่ยนะครับภายในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับเพื่อไปดูในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอไอ
อืม
เด็กรุ่นใหม่สมัยนี้คุณสิทธิชัยโอ้โหมันไปไกลมากแล้วนะฮะจนผมเนี่ย
ครับ ครับ อืม
อายุก็เรียกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีถึงร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> ก็ต้องเรียนตามตรงว่าผมก็ต้องก้าวทันโลกนะครับแล้วผมก็เป็นคนแบบยังใส่รองเท้าผ้าใบ
อื
นุ่งกางเกงยีนนะครับยังทำรายการให้กองทัพบกกองทัพไทย
ม ครับ
กรมประชาสัมพันธ์นะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะตะแปะมากมายนะครับเนี่ยรถลาก็ติดเขาบอกเศรษฐกิจไทยไม่ดีทำไมรถมันยังติดกันอยู่อย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ <chuckles> นั่นน่ะสิครับอาจารย์ครับ
นะครับ
น้ำมันน้ำเมินก็ยังแพง
ใช่
ก็ราคาก็ไม่ได้ลดลงนะครับ แต่คนก็ยังใช้เยอะอยู่ทุกวันนะครับอาจารย์
ใช่ใช่ผมว่ามันข่าวปลอมเยอะแยะมากแล้ววงการพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย
<chuckles> ครับ
ไอ้ที่บอกข่าวกันว่าพระไม่พระพระ พระดีเยอะพระดีๆก็มีเยอะนะครับวันนี้จะบริโภคข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากมายอย่าไปเชื่อนะครับยังมีพระดีๆเยอะนะครับแต่ถามว่าพระไม่ดีเนี่ยที่ยังเสพเมถุงเมถุนเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดยังเยอะเยอะมากไม่ใช่สองสามร้อยองค์นะเป็นอาจจะเป็นพันองค์วันนี้ผมเข้าวัดเข้าวาเนี่ยผมก็ต้องเหล่ละเฮ้ยไอ้นี่พระมัน
ครับ อืม ครับ อืม <chuckles>
เวลาไปถวายสังฆทงสังฆทานเนี่ยผมก็ต้องดูละเห็นสักเต็มตัวเลยผมเสียววูบเลยกลัวจะถูกปล้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดกันมาหลายครั้งแล้วเราต้องบริโภคข้อมูลข่าวสารวันนี้เนี่ยมันโจมตีกันมันข่าวปลอมข่าวปลอมเยอะแยะมากเนี่ยมันก็จะมีทั้งข่าวที่โจมตีกันแล้วก็ข่าวมาแก้ตรงแก้ตัวในเรื่องของอย่าให้พูดเลยดีกว่านะครับก็เป็นการรายงานให้ทราบถึงสภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับมันมีเรื่องน่าตื่นเต้นลุ้นระทึกแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคนไทยวันนี้พุ่งเป้าไปที่เรื่องของปัญหาฉันอยากจะมีเงินในกระเป๋าฉันอยากจะมีกิน
อืม <chuckles> ครับ ครับ อืม ครับ
ฉันอยากให้การเมืองมันนิ่งฉันเบื่อแล้วการเมืองมันเป็นอย่างนี้อะไรก็ได้อยากให้ฉันเนี่ยให้อยู่อย่างสงบสุขก็แล้วกันนะครับแล้วก็
อืม
ขอให้ฉันมีกินมีใช้ฉันเพียงพอแล้วส่งลูกเรียนหนังสือได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนเรื่องกินข้าวกงข้าวแกงช่วยสนับสนุนคนยากคนจนเนี่ยให้เขามีกินมีใช้เถอะเราต้องช่วยกันทำทุกอย่างเนี่ยให้คนไทยมีความสงบสุขกันแล้วกันนะครับแล้วก็ปัญหาชายแดนไทยกับเขมรกับละแวกเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันน่าจะยุติกันสักทีหนึ่งแล้วครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับ อืม ครับ ก็หลากหลายประเด็นนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้ก็ยังคงติดตามกันต่อเนื่องกันต่อไปนะครับ แหม ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ราว ต่างๆ ที่เรียกว่าหลายๆคนให้ความสนใจนะครับอาจารย์ครับ ข่าวคราวเดี๋ยวนี้เนี่ย แหม
ครับ
มันต้องติดตามกันวันต่อวันเลยทีเดียวนะครับ
มันต้องตามไม่กระพริบเลยนะฮะแล้วก็ต้องแบบบรูซลีเชอะ
เจอ <chuckles>
ชีวิตก็คือชีวิตนะฮะ fact of life เราต้องยอมรับความเป็นจริง
ครับ
ว่าอะไรมันเป็นความจริงที่เราจะต้องบริโภคแต่เราต้องสังเคราะห์และแยกแยะให้ได้แล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ
อืม ครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะครับ ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับ ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่าน ลาคุณผู้ฟังไปก่อน และคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับ ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ